สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ช่องน้องถุงเงินบุญมีนะคะ อันนี้มาให้ดูปราสาทสัจธรรมค่ะ เป็นปราสาทไม้แกะสลักทั้งหลังเลยนะคะ อันนี้มองแต่รอบเอวนะคะ ยอดจะสูงมากเลยค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้ามานั่งช้างสองคนนะคะ พอได้ให้เถ้าแก่ช่วยค่าอาหารมั่งค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มานั่งช้างรอบปราสาท ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยกดติดตามช่องน้องถุงเงินบุญมีด้วยนะคะ อันนี้จะให้ดูถุงเงินนะคะ เดินรอบปราสาท มีลูกค้าสองคนมานั่งช้าง น้องถุงเงิน ผู้หญิงนั่งคอก็ได้นะคะ ผู้ชายนั่งคอก็ได้ ลูกค้าอยากนั่งคอก็นั่งได้นะคะ น้องถุงเงินค่ะ ถ้าใครไม่เคยเห็นปราสาทไม้มาดูได้นะคะ สวยมากเลยค่ะ จะเป็นไม้ทั้งหลังเลยค่ะ แกะสลักทั้งหลัง ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ ปราสาทไม้ ตอนนี้น้องถุงเงินกำลังทัวร์แขกอยู่นะคะ มีลูกค้าสองคนค่ะ ให้ตาเดิน ให้ควานเดินนะคะ วันนี้ให้ลูกค้านั่งคอเองเลยค่ะ <laughs> จะอยู่ติดทะเลนะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาชมได้นะคะ อันนี้จะเป็นทะเลนะคะ รอบๆปราสาทนี้จะเป็นกำแพงนะคะ เป็นกำแพงกั้นรอบปราสาทเลยค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยฝากกดติดตามด้วยนะคะ <laughs> น้องถุงเงินผู้หญิงก็นั่งคอได้นะคะ ผู้ชายก็นั่งได้ ควานช้างเดินเอา
เลือกได้ดีกว่า ดีไหม
<laughs>
เออเอาตีกัน
<laughs>
ว่าเป็นความ
วันนี้มาเป็นควานเองเลยนะคะ <laughs> ไปลูกไป น้องถุงเงิน โอ้ยวันนี้ได้ทำงานแล้ววันนี้มีลูกค้ามานั่งช้าง มีแค่สองคนเองนะคะ มาดูปราสาทค่ะ ช้างจะเดินรอบปราสาทรอบเดียวนะคะ เอฟ ซี ท่านใดมาดูปราสาทแล้วแวะ เยี่ยมถุงเงินกับบุญมีด้วยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอให้รุ่งเรืองนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ